วันีพ่อแม่พี่น้องที่ทับแพ้งมดุดทุกคนเนาะวันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวส้มตลาดนาโบนะตลาดน้าโบเมืองทัดแขกแงขปงขมวนพี่น้องเนาะซึ่งเป็นตลาดใหญ่เป็นตลาดขายอาหารสดจากธรรมาติและกะขายเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นอีกเนาะวันนี้ตอดแรงเนาะอยู่ที่เมืองทัดแขาะตลาดนาโบาพี่น้องเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งของเมืองทัดแข้เนาะวันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวส้มเบ่งบรรยากาศภายในตลาดนาโบเนาะ บรรยากาศตลาดนาโบพี่น้องบรรยากาศตอนแรกเนาะคนหลายขนาดนี้ทำไม่พี่น้องเขาหลังจากเลือกเวียก,เล,กเลือกงานกจะพากันากมาซื้ออาหารการกินมาจับจ่ายซื้อขายเนาะโอ,อ,อ้ปลาพี่น้องปลาท้องฟอปลาเค็ ปลาเพาะปลาอินุกปลาเสื่อมก็มีนะดอน้ปลาสดๆจะไม่นม้ำลองเนาะโอ้ปลานะตาสะออนมาดองปลาฟอกคู่ยังสดๆอยู่เลยเนาะปลอาออกมาจากไม่น้ำของเนาะ và năm cổ gì đó à. Cô nhảy Phá nhảy nó không phá nhảy กาเท่าไรบานเนี่ยปลาสดปลาสดบรรยากาศที่ตลาดน้ำโบพี่นอ้องมันเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดยังของเมืองทาแขกแปลนขมวนเนาะวันนี้เราส่งพี่น้องมาแลมามที่ยส่มเบิ่อบรรยากาศเนาะ เครื่องอยูเครื่องกินลายพี่นอ้องไหมน,นี่พักหมักไม้กุ้งหอยปูปลาเนาะนี่ผู้คนก็มามาลายพี่นอ้องแม่พี่นอ้องออกมาจับจาซื้อพักซื้อเครื่องของลายมาเนาะมันจากาศยาแารงเนาะ

โน้ตม่เล่าใหญ่เลยงบเลี้ยงวะหะวันนี้เอา้นยนี่เน้อใบชิดใหม่วั้วันนี้ค่ะเออันค่ะ ยอดตลาดนาโบพี่น้องมีแต่ยนเ,เป็นตาซื่อเป็นตาอาไปเฮ็ดกินแรงองพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวชมเบืองบรรยากาศโอ้หน่อไม้คอยก็มีพี่น้องเลยน้ำเิ่งสดๆอ๋อน้ำเิ่งจากธรรมชาติพี่น้องหน่อไม้เนาะโอยละ 啊，婚姻。 ตองตอกอะไรปตองครับปะตองก็พวงสิบหา <25. S 2> <25. S 1> สิบห้าป,ปั้นน่ามันไม่ไหม้ดนสดปะาุดบดสัญญาเป็นสัญญาด้วย

ขาดีวัวไม่ไงป้าหัวม้นกันได้ไคู่บอดอ่อนปานอย่างนี่เมี้อ่อนอ่อนอ่อนเลย เมื่อเดวบหับประกันชุกข้าต้นหมู่นี้ว่าอันตาหัดประกวดกนดอกคนาข้างก่อนวันเงินละดาใครก็ขึ้นแล้วบ่โดเจีลายปีเลยนะอนนั้นก็หกซีบนึงอ้โห้

ปลาใหญ่ขนาดเลยมีแต่ปลาตัวเล็กใหญ่พี่น้องปลาเอามาก้อยเอามาต้มมาเฮ็ดลาบดิเ้องสุดยอดเลยปลาน้ำกรองพี่น้องเลยเมื่อถ้าแขกไปขโมยท่าอุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องเนาะอืดของอยู่ของกินพี่น้องโอ้ปลาไน่ปลาไน่เนาะปลาไน่ปลาตองปลาไน่ตัวบักใหญ่เนาะ ไปตู้ปายนเนาะโอ้ยไปตู้จะได้ปตูนะทำนี้ไปตู้อ๋อน่ตัวใหญ่ขนาดเนาะโลเท่าไรโลสีิโลละหาโลนี่เนาะอะไปตู้ใหญ่ขนาดโอ้ยเสีแล้เนาะน่ามั้นะ ปลา,าโซนจากน้ำโขมนองปลาจิวซาอันิดยอนรากตลาดนาโบน้องตลาดนาโบยามแรงปลานินปลานินโลซาพันกีพี่น้องครับ thank <laughs> you ขอบใจคนให้พี่น,อน้องทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบาสอนมาตลอดเนาะอย่าลืมกดไ like, ลค์กดติดตามนะจ๊ะกดแชร์ให้บาสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดคลิปครั้งต่อไปนอ้องสำหรับคลิปนี้เนาะจะหมดในสัปดาห์นี้เนาะติดตามกันต่อไปว่าคลิปหน้าบาสอนจพาพี่น,อน้องไปเลาะไปเที่ยวไหนเนาะสวัสดี อะยังงเอาหารอท้ายคู่ดิซเ่งวันนี้อรอ